Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all.
Alone inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere. 'Cause I don't wanna know, I swear I should go, no, I don't wanna let you down. You just wanna know how far I will go, 'cause you know I will stay around.
สวัสดีนะ พบกันอีกแล้วกับช่อง SolunarZ วันนี้เราจะมารีวิว skin ใหม่ของน้องแพนด้าอ้วนตุ้ยนุ้ยของเรา นั่นก็คือ skin เชฟทำขนมโดนัท หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรอะ Noodough อารมณ์ประมาณว่าคล้ายๆกับ noodle ก๋วยเตี๋ยวอะ skin นี้จะเท่ขนาดไหน ไปดูในเกมกันเลยจ้า สำหรับทีมของเรานะก็ประกอบไปด้วยเราเองแพนด้า skin Noodough แล้วก็มีคิวเลน มีฟลอเรนติโน มียอน แล้วก็มีมากังก้า mage จอมป่วนตัวตลกของเรานั่นเอง แล้วก็ทีมตรงข้ามเราว่าน่าจะชนะได้ไม่ยากนะ เพราะว่ามีแต่ตัวบางๆอ่ะ แพนด้าเข้าไปแบบ ulti ทับทีเดียว combo ทีเดียวคือตายหมดเลย เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเสียวาเพราะว่าเสียเวลาก็เข้ามาดูในเกมกันเลยจ้า ตอนนี้คือเราเอา skill เพราะว่า skill พูดไม่ถูกเลย เอา skill ฟาร์มมา เพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้ฟาร์มป่าแล้วเราจะได้เกิดเราจะได้รวย เราจะได้ไล่ฆ่ารัวๆ <coughs> พูดผิดก็ช่างมันเนาะขออนุญาตอัดไปรัวๆเลยละกัน ไม่สนใจอะไรช่างมัน ผิดก็ช่างแต่ว่าฝีมือคือต้องที่หนึ่งเท่านั้น มา สู้เราเหรอฮือ buff แดงบ้านหน้าเนี่ย ฟาร์มจาก buff แดงไปก่อนละกัน มันจะได้ไปจบตรงมังกร แล้วก็จะได้ฆ่ามังกร เพื่อสร้าง buff ให้ทีมแข็งแกร่งและรวยรวย เอาซิเอาซิกระปอมมันหน้า เอาขี่กระปอมมันหน้า ตายตาย <coughs> ค่อยๆฟาร์มไปนะ อาจจะมีเสียงไอเล็กน้อยจนถึงปานกลาง เพราะว่าแบบไม่ค่อยสบาย มาจ้า มาจ้า ค่อยๆ เนี่ย โอ้โห เลนกลางทิ้งเลน บ้าบอ เนี่ย โอ้ย ปล่อย skill หนึ่งก็ไม่ผ่านกันสิ่งกีดขวางจ้า จะบอกเลยว่าแพนด้าคือเป็นตัวที่เราไม่ค่อยเล่น ไม่ชอบเลยนะ ไม่ชอบเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันแบบมันตายง่ายมันบางอะความรู้สึกเรา เพราะเราชอบเล่นแท้งเหรอมั้ง <laughs> แล้วเข้าไปล้วงก็คือแบบ ทีมตรงข้ามมีแต่ CC stun slow เนี่ยแพนด้าคือไม่ไหวเลยจริงๆ เอานึกว่า creep ตายไปแล้ว เดี๋ยวนะ ต้องรอจังหวะที่สวยงาม วนๆไปก่อน เดี๋ยวรอให้มันลึก เดี๋ยวเข้าไปฆ่าทั้งเอลสูทั้งเปน่าเลยจ้า อยู่ไหน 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 จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน หนีอ้าว ตาย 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 ฆ่ามัน ฆ่ามัน โอ้ย โดนสตันของแม่เปน่าของเรา ตอนนี้คือยังไม่ได้ของเฉยๆแพนด้านะ ยังคอมโบไม่ตาย ค่อยๆเล่นไป เอามังกรกันไหมเพื่อน เราจะได้เป็นเจ้าสัวเจ้าเสือไป ค่อยๆฟาร์มไปมังกรมันน่าตาย ต้องตาย combo ของแพนด้าไม่มีอะไรเลย กด ultimate ไปก่อนเลย พอมัน stun ปุ๊บก็กด skill หนึ่ง แล้วก็ ตีปกติเหรอ แล้วก็ skill สอง แล้วก็ skill หนึ่งค่อยตีอะไรประมาณนี้แหละ อารมณ์ประมาณนี้แหละ combo ไปเรื่อยๆ แล้วแต่คนถนัดละกัน บางที skill พวกนี้ของแพนด้าเอาไว้หลบหนีก็ได้ เอาไว้จุกหลบศัตรูเขาเรียก ไว้จุกหรือว่าค่อยๆหลบศัตรูไป ค่อยๆเล่นไป ค่อยๆค่อยๆ เอาเลย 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 เอา เอา เอาเลยจ้า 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 เดี๋ยวทีมเราก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบบวกตีป้อมอ่ะ ฆ่ามัน ฆ่ามัน นี่ คิดจะสู้กับเราเหรอฮึ นี่ เอาสิ เอาสิ ฆ่ามัน ฆ่ามันทีม หลบ หลบ โอ้ย หลบ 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 โอเค โอเค ได้ ได้ ต้องรอด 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 โอ้โห ไม่รอดจ้ะ ฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามันให้ได้จ้า จะได้ไม่เสียแรงที่เรา ทำ damage ไปตั้งเยอะตั้งแยะ ออกรองเท้าก่อนละกันจะได้เดินเลนเร็วๆ เนี่ย ออกรองเท้าวิ่งไวเลย เดินช้าดีนักแพนด้าเนี่ย เข้าไปรัดสอดไม่ค่อยทันนี่ออกรองเท้าวิ่งไวทันทีนะ เป้าหมายของเราคือการเข้าไปรัดสอดจ้า เข้าไปเข้าไป เอาสิเอาสิเอาสิ เอาสิเอาสิเอาสิอย่านะอย่านะอย่าห้าวกับเรา เอาสิเอาสิเอาสิเอาเลยเอาเลยเอาเลย นี่ กระปอมมันหน้าเราต้องฆ่ามันเดี๋ยวเรามาช่วยกันฟาร์มหน่อยดิ โอ้โหคุณได้ยินเสียงรถหรือไม่เขากำลังแว้นแข่งกันหรือเปล่าตอนนี้ โอ้โหเสียงดังเชียว มาจ้ะมาจ้ะมาจ้ะมาจ้ามาจ้าเอาสิ อย่านะอย่านะ อย่าห้าวกับเราคิดที่อาจจะสู้กับเราเหรอหือ อย่านะอย่านะอย่ามั่นหน้ามั่นโหนกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดจะสู้กับเราเหรอ เดี๋ยวเราดักฆ่าเลย ดักฆ่าเลยอย่าอย่าโอ้ยฟอเรนอย่าเข้าไปดิเราเข้าไปล่อมันเฉยๆเอา กำ ตายแน่ บอกแล้วว่าไม่รอดโอ้โหเข้าไปล่อมันไม่น่าเลย ทำให้ฟอเรนทีมเราต้องตาย ความโหดร้ายของเรานั้นคือการหลอกล่อทีมเราหลอกทีมตัวเองจ้าเข้าไปตายเลยจ้า เนี่ยบัฟแดงมันหน้าต้องตายบัฟแดงมันหน้าต้องตาย โอ้เลนล่างเยอะเชียว เธอจ๋าเข้าไปก่อนได้ไหมฉันจะเข้าไป last shot ไม่ได้ ถึงคราจำเป็น ฟอเรนฟอเรนฆ่ามันฆ่ามันเออยกมัน นี่เป็นไงอย่ามา last shot ฉันนะ ฉันคือเจ้าแห่งการ last shot เอาสู้เราเหรอ เข้าไปเข้าไปตายตายตาย เรา skill เรา cooldown ก่อน ตายตายโอ้ยว่าจะตีเมจใส่โดนจูบอ่ะ สาวจูบผมครับ ผมตกใจเลยแข็งเลย stop เลยเมื่อกี้อะ stop โปะเลย นี่ป้อมมันหน้าป้อมมันหน้าป้อมล่างมันนะ ตอนนี้ต้องชนะชิวๆอยู่แล้วล่ะเพราะว่าป้อมคือแตกรัวๆแล้วแต่ทีมเรา score kill น้อยกว่านะ แจกเกินตัวอื่นเนี่ยเข้าไปเข้าไปเนี่ย นี่ตายไหมตายไหมโอ้มันเยอะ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  ถอยก่อนถอยก่อนมันเยอะมันเยอะค่อยๆเอาเดินติดคือ ค่อยๆฟาร์มไปค่อยๆฟาร์มไปจ้า ค่อยๆเอาเลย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  เอาเลยเอาเลยฆ่ามันฆ่ามันเอาเลย เอาเลย เอาเลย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  เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยเออเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเอาสิเอาสิเอาสิ เอาเลยเอาเลยเอาเอา เอาเลยเอาเลยเอาเลย อย่าห้าวกับเราเอาเดินติดคือเอา ไปไป ไปเลยไปเลยไปเลยเอาสิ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  อย่านะอย่านะ เอาสิเอาสิเอาสิ เอาสิคีปมันหน้าคีปมันหน้าขอฟาร์มไปก่อนทีมอย่ารีบบวกดิ เดี๋ยวเราจะไม่เกิดเนี่ยบัฟแดงมันหน้าเอาให้ตายเอาให้ตาย คือทีมคือเทียมเพราะว่าคือทีมเราเหมือนแบบ เดินแยกๆกันอะตอน late game จะแพ้เอาได้นะเนี่ย เดินแยกกันเห็นไหมอะตัวบนเห็นไหม คิวเลนคือ ทำภารกิจก่อนคือการหลอยป้อม เกมชนะกันที่ป้อมจะเอาเลยจะเอาเลยจะเอาสิเอาสิ บูมั่นหน้าบูทีมตรงข้ามก็มั่นหน้าหิวเราทำทุกอย่างอะเนี่ยทั้งมาเวทป่ามาทุกอย่าง จะตายจะตายโอ้ยกระโดดทืบก็ไม่โดนเอาสิฟอเรนจ๋ามาช่วยหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเราเข้ามาทำไมโอ้ยโดนหลอกล่อฟอเรนเราก็ช้าเนาะไม่ได้ดูอะไรเลย ดูความโหดร้ายของฉันสิ ดูความโหดร้ายของทีมฉันสิ ไม่ได้เข้ามาช่วยเราเลยเราก็อุตส่าห์หลอกล่อ ถ้าฟอเรนดูแบบ map เล็กดีๆนะ เออไปว่าเขาไม่ได้หรอกเราก็เข้าไม่ดูตาม้าตาเรือเอง เรื่องเศร้าคือเราเข้าคนเดียว นึกว่าทีมจะคิดเหมือนเรา <laughs> ทีมตรงข้ามอย่าปล่อยให้เกิดนะตัวไอตัวปลาไหลอ่ะเดี๋ยวมันหลอยป้อมรัวๆเนี่ย วิ่งไวดีเพนด้าดุกดิกดุกดิกเราชอบ skin นี้นะ ดูตัวแบบ ไม่อ้วนไม่อ้วนเท่าปกติอ่ะเหมือนแบบใส่ชุดพรางหุ่น <laughs> เป็นเชฟเป็นเชฟเชฟบ้าตืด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  เนี่ยลักลอบการดันก่อนไอ้ยลักลอบการดันเปล่าวะลักลอบดันป้อมก่อน มา มันบวกกันอยู่ตรงนั้น เออ ป้อมคือพระเจ้า เกมชนะกันที่ป้อม มีค่าป้อม ฆ่าป้อมเลยจ้า ป้อมจงตาย ป้อมจงตาย บิ๊กเผาวะ บิ๊กป้อมไม่เกี่ยว บิ๊กป้อมไม่เกี่ยวนะจ๊ะ <laughs> ป้อมจงตายจ้ะ ป้อมจงตาย เอาสิ เอาสิ เอาเลย เอาเลย หลบก่อน หลบก่อน ค่อยๆไปใช้กลยุทธ์การหลอยป้อม การแยกดัน ไม่เน้น team fight เพราะทีมเราคือ เหมือนจะไม่มีแท้งอ่ะ โอ้ แพ้แน่เลย ถ้าสู้5ตัว ขอแค่ใจเย็นๆนิดหน่อย อยู่แถวนี้ เอลสุ เอลสุ โอ้ แค่เข้าไปใกล้นิดเดียวคือมันยิงเราขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ขออนุญาตวับกลับไปเติมเลือดสักเล็กน้อยจนถึงปานกลาง นี่เต็มแล้ว เต็มแล้ว ออกมา ออกมา เนี่ย ใช้ skill 1 skill 2เล่นๆเลย cooldown เร็ว <laughs> เอาไว้ใช้เคลื่อนที่ไปมา อยู่แถวนี้มีไหม เอา ตายแล้วเหรอ อย่าเพิ่งรีบตายดิ เนี่ย ตาย ต้องตาย เห็นไหม เออ เข้าไป last shot เทคนิคการเล่นแพนด้าคือการเข้าไป last shot ที่ดี อ้าว เอาสิ โอ้ย มาไล่ มาไล่แล้ว มาไล่แล้ว มาแล้ว ยอมแพ้ทำไมนี่เครื่องกระตุกเลย เคยเป็นไหมเวลาเพื่อนกดยอมแพ้อะ แล้วแบบ มันจะกระตุกกระตุกนิดหน่อยอะ ทำไมต้องยอมแพ้ล่ะ เราต้องสู้ ใจเราต้องสู้ ขออย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ ขอแค่แบบแพนด้าเราต้องไล่ฆ่า เอาเลย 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 เอาสิ เอาสิ อย่านะ อย่านะ อย่ามั่นหน้านะ มังกรอ่ะ เดี๋ยว ตรงกลางอ่ะ เปน่ากับตัววีร่า วีร่าเหมือนเริ่มเกิดนะ นี่ ไล่ฆ่าวีร่าพอเริ่มเกิด แกจะต้องตาย ตาย ตาย โอ้ย โดนตัน โดนตัน ฆ่ามัน ฆ่ามัน เออ ตายแล้ว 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 เดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มต่อก่อน คือฆ่าไป6ตัว แล้วก็ช่วยเหลือ8ตัวสิ เราคืออะไรของมัน เออ นี่ นี่ต้องตาย อย่าหิวป้อมสิ อย่าหิวป้อมสิ ทีมตรงข้ามก็นะ หิวป้อมเราเกินจนเสียสละชีวิตเลย คือตานี้เล่นดีมาก คือชนะสบายหมูอยู่แล้วล่ะตานี้ กิลก๊อตของเรา เสียสละเพื่อป้อมเพิ่นบอกแบบนี้เอาเสียสิ เอาเข้ามาช่วยตีหน่อยสิ รีบเอา Dark Slayer รีบจบ เนี่ยทีมเราจะแพ้เพราะว่าไม่มีแทงนี่แหละ พอทีมไฟ5นะ มีโอกาสแพ้สูงเลย แล้วก็ด้วยความที่มันชอบแยกดันคิวเลนเนี่ยชอบแยกดันงงไหมคิวเลนไม่เหมาะกับการแยกดันนะ ไม่น่าเอาคิวเลนมาเลย น่าจะเอาตัวอื่นมา คิวเลนคือต้องป่านะ ซึ่งแพนด้าเราก็ป่าแล้ว งงไหม ถ้ามีแท้งสักหน่อยนะ ปัญหาของการเล่นโหมดปกติก็คือทีมไม่ค่อยเสียสละแท้งอ่ะ ซึ่งเราแท้งให้ตลอดนะ เวลาจะทำอะไรอ่ะเนี่ย โอ้โห เราคือ ต้องค่อยๆแบบใช้ skill ใช้นู่นใช้นั่นใช้นี่ไป เริ่มจะไม่ใช่แล้ว ถ้า late game มานี่คือทีมตรงข้ามก็ค่อนข้างแรงหลายตัวเลยนะ เฮ้อ ต้องค่อยๆเล่นไป ทีมเราคือเราไม่เข้าใจกับทีมเราเห็นไหม อย่าตาย อย่าตาย กิลกอสนี่ late game คือแบบยับอะ ทีมตรงข้าม ทีมเราก็มี carry เหมือนกันยอนนี่ late game ก็แรงเหมือนกัน อาศัยว่าแบบทีมต้องเดินประสาน แล้วก็เข้ากัน เดินเข้าขากันหน่อยอะเล่นเข้าขากันหน่อย เดี๋ยว อย่าเอาคีป เอาใครตีบูของฉัน บูสุดที่รักของฉัน โอ้โห ตรงกลางคือรีบบวกมาก เราจะบอกเลยว่าทีมเราคือถ้าเราตายคือจบ <laughs> ฆ่ามัน ฆ่ามัน เนี่ย กิลกอสมันก็ทำหน้าที่ของมันได้ดีนะ แยกดัน ซึ่งทีมเราก็ไม่มีตัวไหน ไปดันเลนสู้กับกิลกอสเลยอะงงไหม อะไรคือการแบบเดินไปอยู่ในป่านี่คือทีมเล่นแบบนี้นะ อย่าเล่นแบบนี้ เอาตาย ต้องชนะแล้วล่ะ มันอยู่ไหนอะตอนนี้ นี่สิสิสิ โอ้โห โดนฟลอเรนติโนเข้าไป โอ้โห จับดอกไม้พับพับพับเราตายเลย เห็นไหม ทีมคือแบบไม่มีแท้งไปเปิดไฟหรือไม่มีแท้งช่วยเดินพุ่มอะยากที่จะชนะ เงินก็ยิ่งตามๆกันอยู่ สกอร์ค่าก็สูสีกันนะ 27-29 อ่ะ ไม่รู้จะออกอะไรแล้วตอนนี้ ออกจากเกมเลยได้ไหมเนี่ย ปงแล้วน่าจะแพ้ ดูสิเห็นไหมดูสังเกตการยืนของทีมเราสิ แยกกันแบบแยกกันหนักมากเนี่ย คิวเรนคือเอามาสู้ฟอร์เรนก็คงไม่ได้เนาะ คิวเรนแยกดันคือ ไม่มีตัวไหนเหมาะกับการแยกดันอีก โอ้ย ทีมฉันมันดีมาก ตัวที่ควรแยกดันของทีมเราก็คือฟลอเรนติโน่อะต้องไปชนกับฟลอเรนติโน่ซึ่งมันเข้าไป คนเดียวอะไรตรงป่าบูเนี่ย โอ้ยฟลอเรนติโน่พี่ชายของผมครับ ตายเห็นไหม เดินงงไหม แพ้เห็นไหม ด้วยความประมาทของทีมเนี่ยจะแพ้เอาได้นะ เดินอะไรก็ไม่รู้ คือ late game ไม่ควรไปดักพุ่มแบบนั้นนะ เพื่อนซ้อนไม่ทัน เพื่อนก็อยู่ตรงแบบ บนอยู่อะไรเงี้ย อยู่บนอยู่กำลังเกิดกำลังอะไรก็มี คือเข้าไปดักพุ่มนั้น นึกว่าจะไป solo queue เขา จะเข้าไปล้วง นี่คือฟลอเรนติโน รอดักล้วงเหรอ ไปดักล้วงไกลไปไหมอ่ะ โอ้ย ฟลอเรนติโนของฉัน ดูฉันสิ เนี่ย ดักก็ต้องรอดูเพื่อนบ้างอะไรบ้าง เพื่อนจะซ้อนทันไหม <laughs> เกมนี้คือมาบ่นนะ มาบ่นในการเล่น ไม่ได้สอนการเล่นอะไรเลย เพราะเราเล่นไม่เก่งแพนด้า <laughs> เอาสิ โอ้ยทีมฉัน เนี่ยเข้ามาลวงให้ฉันเป็นทุกอย่างให้ทีมแล้ว โอ้ยงงใจ อะไร โอ้โอ้ โอ้ยโดนตัน ตานี้คือไม่แพ้ฆ่าไป10ตัว เราจะต้องไม่แพ้เอา ฟอร์เรนของฉัน ทุกตัวเลย โอ้โห ฉันไม่รู้จะทำยังไง โอ้ เอื้อ โอ้อะต้องตายยาวๆ เจอสตันของแม่เปน่า ไม่ต้องยอมแพ้หรอกจ้าตานี้แพ้อยู่แล้ว โอ้โห รู้แล้ว รู้ตั้งแต่แบบเดินอย่างนี้ฟอร์เรน่า แพ้เลย ไม่ดูเพื่อนเอาซะเลย ไม่เป็นไร เราแบบไม่เก่งเองที่เราแบกทีมไม่ได้ แบกทีมไม่ได้ฉันฆ่าไป10ตัวแล้วนะ เศร้าเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าถ้าใครสงสารเราก็ ไปแนะนำเพื่อนให้กดติดตามเราหน่อยสิ เราจะได้มีกำลังใจ เราแพ้เลย บ๊ายบาย